เดี๋ยวปิดท้ายกันครับกับบทเพลงเจ้าภาพบอกว่าชอบเพลงนี้มากนะกับบทเพลงติดรอจากหัวใจครับ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอซอ เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่เล่นต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากจูบหัวใจ แต่ทำได้แค่มองกลัวเราจะอกลักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอ รอรอจะบอกคำนั้น จะเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดาถ้ายังไม่มีใครนะฉันจะไปหาแค่ รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดาอย่ามารอเธออยู่ตรงนั้นฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอเพลงนะ กอดฉัน กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รักเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจาก กันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา ขอบคุณครับ ขอโทษที่คิดถึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอขอเพลง เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพ้อรำพึง ความไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย ขอบคุณครับ เอาไหม ขอบคุณที่รักกัน ของหลวงไก่ อยากขอบคุณอีกสักครั้งเอาท่อนฮุกก่อนท่อนฮุกก่อน ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจ เธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอ รักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำนั้นคือฉันรักเธอ ขอบคุณครับ ขอโทษที่คิดถึง อีกรอบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอ๋ออยู่อยู่อยู่จีนเนี่ย ไม่สบายด้วยนะ หายไวครับ เอ่อเดี๋ยวถึงท่อนฮุกก่อน จ จำไม่ได้ เหมือน เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงหนาวทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพ้อรำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง คนละ ที่วัน ต้องรบกวนใจเธอมากมาย เจอกันใหม่นะ
หมดหรือยังครับ พอดีน้องจะได้ลงแล้วนะครับ นะ
หัวใจผมว่างหัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแม่จริงแต่อย่างใด ให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง จริงหรือเปล่า ว่างเปล่านะมีแต่แม่แม่อยู่ด้วยกัน แม่แม่ สามบวกห้ารัก เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วอส ป นางฟ้าคงจะแลงอลอ ใจพี่จอ แม่นวลละออไปฝัน ครับแม่ ลากันนะ ขอบคุณมากว่า โอ้ครับคุณแม่ว่าไง คุณแม่ว่าไง สวย
นี่จะเป็น เป็นของที่ระลึกด้วยแล้วกัน
นี่ คุณน้องพี่สวยมากเลยครับ
อ่ะโอเคแล้วพอดีน้อง
ค่ะก็
มีงานคอนเสิร์ตนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วด้วย
เวลาพอสมควรนะคะสำหรับค่ะสำหรับการพบปะเอฟซีนะคะค่ะ
อ่าหมดเวลาแล้วยังไงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอเสียงปรบมือัดังๆให้น้องไรอันนะคะ
บ แม่แม่
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะทางเจ้าภาพของคุณยายบุญเรืองภาชนะนะคะเนื่องในวันเกิดวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ของน้องไรอันด้วยที่มาร่วม ในวันเกิดวันนี้นะคะ
แล้วก็